ขอความสุขความเจริญความเบิกบานในใจจงมีกับท่านทั้งหลาย ยามสายๆวันนี้ของสายๆวันพุธ วันพุธที่ 7 เดือนมิถุนายนนะ มาฝากท่านทั้งหลายเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะ ขอนำบรรยากาศภายในบริเวณ ของวัดกาไหลหรือวัดพระราชธรรมาจารย์ เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งในประเทศมาเลเซียนะชื่อว่าวัดกาไหล อำเภอเซรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย เป็นวัดอดีตเจ้าคณะรัฐเคดาเปริตนะ พระพุทธรูปพระพุทธศรีวิชัยองค์ใหญ่องค์นี้ก็คือพระพุทธศรีวิชัยองค์ใหญ่เมืองไทรบุรี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชธรรมาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดกาไหล อดีตเจ้าคณะรัฐเคดาเปริตท่านได้สร้างเอาไว้ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ แล้วก็ในเขตนี้แถบนี้ก็มีรูปเดียวมีองค์เดียวนะ ที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้เมื่อ50 ปีก่อน ท่านมรณภาพไปก็30 กว่าปีแล้วนะ ตอนนี้อาตมาคือพระครูจารุธรรมาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเซะ เข้ามาดูแลเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสได้มรณภาพไป 3-4 ปีแล้วนะ มีพระสงฆ์อยู่ด้วยกัน9 รูปตอนนี้ท่านมีโอกาสแวะมาได้นะ อำเภอเซะรัฐเคดาประเทศมาเลเซียจะอนุโมทนาสุขกายสุขใจมีโชคมีชัยหายโรคหายภัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ